เกาหลียกเลิกการทำ MOU งานเกษตรตามฤดูกาลวีซ่า E8 กับไทยจริงหรือไม่ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ข่าวนี้ให้ฟังนะครับ หลังจากที่วันนี้ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา ใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เมื่อวานนะครับได้มีข่าวฮอตๆร้อนๆในงานเกษตรวีซ่า E8 ที่เกาหลีใต้นะครับ เป็นประเด็นตรงที่ว่ามี บุคคลหนึ่งนะครับได้ไปโพสต์ในกลุ่มเฟซที่เกี่ยวกับงานวีซ่า E8 บุคคลนี้น่าจะเป็นบุคคลที่ เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดส่ง การไปทำงานเกษตรวีซ่า E8 ของประเทศลาวนะ ไม่ใช่ประเทศไทยนะ แต่เขาก็จะคอยมาให้ข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว หรือออกมาแจ้งเตือนนะครับ บรรดามิจฉาชีพที่มาหลอกลวงเงินเรา เขาได้มาโพสต์ แจ้งข้อความแล้วทำให้หลายท่านเนี่ยใจฝ่อหมดนะครับ โดยเฉพาะคนที่รอคอยที่จะสมัครไปงานเกษตรวีซ่า E8 เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความที่เขาโพสต์นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ ข้อความที่เขาโพสต์ ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิด หรือเป็นข้อความที่หลอกลวง หรือเป็นข้อความที่ไม่ถูกนะ คือคนทุกคนมีสิทธิ์วิเคราะห์ มีสิทธิ์คิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านข้อความที่เขาโพสต์นะครับ เพื่อนเกาหลีแจ้งข่าวให้ทราบว่า รัฐบาลท้องถิ่นเกาหลีจะไม่มีการทำ MOU เกษตรตามฤดูกาลวีซ่า E8 ใดๆ กับประเทศไทยอีกต่อไปครับ เสียใจด้วยนะครับ หากใครเคยเสียเงินและมัดจำใดๆในการทำเรื่องจะไปเกาหลีด้วยวีซ่าเกษตร E8 ให้รีบดำเนินการขอเงินมัดจำคืนจากเอเย่นด้วยนะครับ ก่อนที่จะสายไป นี่คือข้อความที่เขาโพสต์มา ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยสิครับ เพราะว่าเฮ้ยอยู่ๆรอคอยมาตั้งนานตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วนะครับ จนจะครบมิถุนาอยู่ละอีกปีหนึ่งเนี่ย จู่ๆมาบอกว่ายกเลิกทำ MOU ซะงั้นหลังจากที่รอคอยกันมายาวนาน ทางช่อง Lungnoi ก็พูดหลายครั้งนะครับ ว่าเขาทำ MOU ทำ MOU อยู่นะครับทำไมอยู่ๆมันมีข่าวยกเลิกออกมาแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะชวนวิเคราะห์นะครับ คือจะได้ ให้ทุกคนคิดตามด้วยว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะครับ เขาเอารูปนะครับที่เป็นแชทข้อความมาที่เขาคุยกันนะครับ แล้วผมขอแคปตรงข้อความสุดท้ายแล้วกันนะครับ ข้อความที่ว่า local government do not have MOU with Thailand anymore นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยแบบตรงตัวก็คือ ในส่วนของรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ จะไม่มีการทำ MOU กับทางรัฐบาลไทยอย่างแน่นอนนะครับ ก็จะแปลได้ประมาณนี้ ทีนี้จากข้อความที่เขาคุยกันเนี่ยเท่าที่ดูก็จะเป็นเรื่องของบุคคลกับบุคคลคุยกันนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวแทนของรัฐบาลนะครับไม่ได้เป็นตัวแทนของหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีหรือว่าของ ทางไทยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่บุคคลที่คุยกันก็อาจจะคิดไปเองหรือวิเคราะห์ข้อมูลว่าน่าจะไม่มีการทำแล้วเพราะมันยาวนานนะครับหรือข้อความนี้อาจจะหมายความว่า ยังไม่มีการทำ MOU ระหว่างรัฐบาลไทยกับเกาหลีก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับการที่นำข้อความระหว่างบุคคลกับบุคคลคุยกันที่ไม่ได้เป็นตัวแทนหน่วยงานรัฐนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ให้ความน้ำหนักนะครับไปที่แค่ 30% นะครับยังเชื่อถือไม่ได้นะครับแต่เราก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะเพราะมันก็นานนานนะครับมันก็มีอะไรแปลกๆทำแม่งอยู่ว่าทำไมมันนานขนาดนี้ แต่ผมชอบข้อความนี้ตรงประเด็นที่ เขาพยายามบอกว่าหากใครเคยเสียเงินมัดจำนะครับในการจะทำเรื่องไปเกาหลีให้รีบดำเนินการขอเงินมัดจำคืนจากเอเย่น เดี๋ยว <laughs> มันไม่มีการนะครับ ให้เอเย่นไปเก็บเงินพวกคุณนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับการรับสมัครไปทำงานเกษตรวีซ่า E8 งาน ที่เกาหลีเนี่ย มันเป็นการทำ MOU ระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับ แล้วรัฐรับสมัครเองจะไม่มีตัวแทนไปเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นจะไม่มีเอเย่นจะไม่มีหน่วยงานไหนจะไม่มีบุคคลไหนนะครับ ไปรับสมัครหรือไปลงทะเบียนไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วเก็บเงินพวกคุณไว้ถ้ารัฐบาลเปิดรับสมัครนะครับ ก็จะเปิดรับสมัครเลยนะครับแล้วผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านเว็บไซต์เลยนะครับคุณทำด้วยตัวเอง ไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้น และไม่ต้องหลงเชื่อนะครับว่าการที่คุณลงทะเบียนคุณจะมีสิทธิ์ได้ไปทำงานวีซ่า E8 เหนือกว่าคนอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับคุณนะครับไม่มีครับยืนยัน 1,000,000% บุคคลพวกนี้เป็นบุคคลที่เป็นมิจฉาชีพนะครับ ที่เขาจะเรียกเก็บเงินเราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโพสต์นี้ผมเห็นด้วยนะครับ รีบไปขอเงินคืนเลยนะครับไม่ว่าจะมีการทำ MOU หรือไม่มีการทำ MOU คุณไปเอาเงินคืนไม่ได้เลย แล้วตอนสมัครเนี่ยเดี๋ยวคุณดูคลิปช่อง Lungnoi นะครับรับรองคุณสมัครผ่านแน่นอนนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณเขาด้วยนะที่เขาพยายามช่วยพวกเรานะครับไม่ให้ใครมาหลอกเอาเงินเราไปนะครับรีบไปขอเงินคืนได้เลยนะครับ ทีนี้พอมาพูดถึงว่างานเกษตรวีซ่า E8 เนี่ยเป็นการทำ MOU ระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ย การที่เขาจะเผยแพร่ข้อมูลหรือว่าการให้ข่าวสารเราก็ต้องรอคอย ข้อมูลข่าวสารนั้นจากหน่วยงานรัฐเท่านั้นนะครับ หากไม่ชัวร์เขาก็คงไม่เปิดข่าวสารออกมานะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมานะครับการทำ MOU ยังดำเนินการอยู่ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำ MOU อยู่ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับแต่ว่าต้องรอขั้นตอนใหญ่อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนใหญ่ยังไงนะครับหากทำสำเร็จเดี๋ยวผมจะมาบอกย้อนหลังนะครับก็คือหลังจากที่มันเผยแพร่แบบเป็นทางการแล้วผมจะมาบอกว่าอันนี้แหละที่ผมบอกว่ามันมีขั้นตอนใหญ่ที่ยังต้องมีการทำกันอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องบอกให้เราเผื่อใจไว้ก่อนเพราะเอาตรงๆนะ ในขณะที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยผมก็รู้สึกทำแม่งว่าทำไมมันนานจังนะครับ มันมีสิทธิ์ที่อาจจะไม่มีการรับสมัครภายในปีนี้ก็ได้นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ มันมีเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นอยู่ เหนื่อยกับงานเกษตรวีซ่า E8 นะเพราะว่าบอกตรงๆว่าติดตามข่าวสารมานานแล้วก็ลุ้นกับพวกเราทุกคนนะครับก็ คือ <laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับคือบางครั้งหลายท่านบอกเฮ้ยอัปเดตข่าวสารหน่อยว่าไปถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่ามันก็เท่าเดิมมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแต่พอผมไม่พูดอะไรออกมานะมันก็จะมีกระแสนั่นกระแสนี่ทำให้พวกเราไขว้เขวนะครับหรือแม้กระทั่งการที่มีคนไปหลอกลวงนะครับให้เราไปลงทะเบียนเก็บเงินเราเนี่ยผมก็พยายามประชาสัมพันธ์ออกไปนะแต่ก็เอาไม่อยู่นะครับยอมรับว่ายังไงก็สู้ กับบุคคลพวกนี้ยากนะครับยังไงพวกเราก็เลือกจะเชื่อเขามากกว่าเชื่อทางช่อง Lungnoi เนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับของเรื่องความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิทธิ์แต่ละคนอันนี้สรุปสุดท้ายนะครับก็คือยังไม่มีการยกเลิกทำ MOU นะยังมีการ อยู่ในขั้นตอนของการทำอยู่เรายังได้ลุ้นกันอยู่ แต่ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังมากนะ เดี๋ยวเรารอจนถึงประมาณช่วงต้นพฤษภาคมนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมตามข่าวสารมาให้อีกทีนะครับว่ามันไปถึงไหนหรือว่ามันยังอยู่หรือไม่อยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ข่าวสารเพิ่มเติมไปแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รองานเกษตรวีซ่า E8 นะครับหวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ